สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้คาถามานะครับ เป็นคาถาห้ามเลือดนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าภาษาขัดเลือดนะครับ หรือว่าหยุดเลือดนะครับ เวลาเราเป็นแผลอย่างเงี้ยครับ ก็เลือดไหลไม่หยุดอะไรเงี้ยครับ ก็คนโบราณเขาก็จะท่องคาถาอย่างเงี้ยครับ ก็อาจเอาท่องไปท่องไปแล้วก็เป่านะครับ ห้ามเลือดนะครับ ไม่ให้เลือดไหลเยอะอะไรเงี้ยครับ เป็นคาถาเป็นความเชื่อโบราณนะครับผม คาถานี้ผมก็ได้มาจากท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ได้คาถามา ก็ท่านเป็นเชื้อทางคนสนิทที่เคยอุปการะหลวงปู่ชอบนะครับ โอเค คาถานี้ก็อันดับแรกนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ท่องคาถานี้สามจบนะครับ ไม้ลกงกลิงนัง ไม้ใต้ตังลิงสีนะครับ เอาใหม่ ผมจะพูดชัดๆนะครับ ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสีนะครับอีกรอบนะครับสามรอบนะครับ ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสีนะครับ จากนั้นก็พอสามจบนะครับ ก็เป่าไปที่แผลนะครับ เป่าไปที่แผลนะครับ สักสามครั้งนะครับ เป็นคาถาห้ามเลือดนะครับ คือหยุดเลือดไม่ให้เลือดไหลเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความเชื่อโบราณนะครับ คาถานี้ผมก็ได้มามันก็แบบแปลกมากครับ ความรู้สึกว่าเหมือนแปลกมากครับ โอเค ผมทบทวนนะครับ ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสี ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสี ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสีนะครับ ภาษาผมก็ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสี ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสี ไม้ลกงกลิงนั่ง ไม้ใต้ตังลิงสีนะครับ ก็ท่องสามจบนะครับ อันนี้เป็นภาษาคนเมืองเลยนะครับ ที่เป็นภาษาของแอดมินเองเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นคาถาโบราณนะครับ อย่างคาถาครั้งก่อนที่เป็นคาถามหาเสน่ห์ก็ได้มาจากคนนี้ครับ คนนี้เขาเป็นญาติกับคนสนิทของหลวงปู่ชอบนะครับ คนที่เคยไปอุปการะหลวงปู่ชอบนะครับ แล้วก็คือเป็นญาติของคนที่อุปการะนะครับ โอเคครับผมคาถาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ควรใช้วิจารณญาณนะครับ ก็เป็นคาถาโบราณที่หายากนะครับ ผมก็ได้เอามาไว้ใน YouTube เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้นะครับได้ศึกษานะครับ เพื่ออาจจะเป็นเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันได้ฟังกันว่ามันเป็นคาถาเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รักกันนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ